Paula style ทำง่ายกินแซ่บสวัสดีทุกคน Hello everyone, how are you today? <laughs> วันนี้ก็มาทำสเต็กนะคะ มีสองชิ้นนะคะ สเต็กพอล่าวันนี้ New York steak นะคะ New York steak นะคะ ก่อนอื่นก็จะมาหมักสเต็กก่อนนะคะเพื่อนนะคะ สเต็กต้องกินกับอะไรเอ่ยพอล่าก็เตรียมสลัดไว้เรียบร้อยแล้วสลัดผักนะคะเพื่อนนะคะ ก่อนอื่นพอล่าก็มาหมักเนื้อก่อนนะคะ เนื้อสเต็กก่อนนะคะ ค่ะเพื่อนก่อน marinate ก่อนหมักพอล่าก็จะสักสเต็กนะคะสักให้เป็นรูเพื่อจะเครื่องหมักจะได้เข้าไปถึงข้างในเนื้อนะคะดูสิเนื้อ soft มากเลยเพื่อนเห็นไหมนุ่มมากนะคะ อร่อยอะค่ะ เป็นเนื้อเกรดเกรดดีเนาะ นั้นก็จะใส่เกลือนะคะ คนอร์ผงค่ะ เพิ่มความอร่อยนะคะ พริกไทยดำค่ะ black pepper soy sauce จากนั้นก็คลุกให้เข้ากันนะคะ หมักทิ้งไว้ สิบถึงสิบห้า นาทีก็ได้หรือครึ่งชั่วโมงก็ได้แล้วแต่อันนี้พอล่าก็จะหมักแล้วก็จะคลุกเลยเนาะไม่มีเวลาเพื่อนนะคะ แต่ก็อร่อยได้แหละนะคะ สเต็กของพอล่านะพอล่าต้องกินกับข้าวเหนียวกับแจ่วนะเพื่อน <laughs> แต่ของคุณพ่อบ้านก็กินสไตล์ออสซี่นี่แหละเนาะพอล่าก็จะกินสไตล์แบบคุณสารบ้านเรานะเพื่อนนะคะชิ้นเบ้อเร่อเลย อย่างพอล่าก็สองมือนั่นแหละกินจะหมดเนี่ยมันใหญ่มากเลย <laughs> ชิ้นละเกือบครึ่งกิโลอ่ะเพื่อน หมักเสร็จเรียบร้อย marinate เดี๋ยวไปย่างสเต็กเลยนะคะเพื่อน พอล่าวันนี้จะใช้เนยแทนน้ำมันมะกอกนะเพื่อนนะคะ จะย่างเนยนะคะ วันนี้นะคะ เอาเนยทากระทะนะคะ พอล่าก็จะย่างเลยนะคะเพื่อน กระทะร้อนแล้วเนาะ ตอนนี้เนื้อสุกด้านหนึ่งพอล่าก็จะกลับนะคะเพื่อน หอมมากเลยค่ะ ค่ะเพื่อนตอนนี้สเต็กย่างก็สุกนะคะ อ่า medium done นะคะ เพื่อนไปจัดจานเสิร์ฟเลยนะคะ ค่ะเพื่อนพอล่าก็จะจัดสเต็กเป็นสองจานนะคะ จานหนึ่งของคุณพ่อบ้านจานหนึ่งเป็นของพอล่านะคะพอล่าก็จะทำเป็นสไตล์อ่า ทางภาคคุณสารนะคะพอล่าจะกินกับน้ำจิ้มแจ่วนะคะ น้ำจิ้มแจ่วปลาร้าพริกป่นนะคะ แล้วก็ของคุณบ้านก็น้ำจิ้มซอสของฝรั่งเนาะนะคะพอล่าก็จัดผักไว้นิดนึงนะคะ เดี๋ยวผักใส่ไม่ได้ไม่เยอะเดี๋ยวล้นจานนะคะ ของพ่อบ้านก็จะกินกับสลัดนะคะ ซึ่งสลัดพอล่าก็ทำไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ผักสดนะคะ กินผักสดๆนะคะ มีวิตามินเพื่อสุขภาพค่ะนะคะ ค่ะเพื่อนวันนี้สเต็กนะคะ ง่ายๆสไตล์พอล่าก็ทำเสร็จออกมาหน้าตาก็น่าทานนะคะ อันนี้จานของคุณพ่อบ้านนะคะ กินกับสลัดผักสดและก็น้ำจิ้มซอสของฝรั่งเนาะนะคะ ชิ้นเบ้อเร่อเลยนะคะ สีสันสวยงามน่าทานนะคะ เพื่อนอันนี้ของคุณพ่อบ้านนะคะ ส่วนของพอล่าก็จะทำพิเศษนิดนึงนะคะ เพื่อนกับน้ำจิ้มแจ่วใช่ไหมคะแจ่วน้ำปลาพริกป่นนะคะ ต้นหอมผักชีนะคะมะนาวเหยาะนิดๆนะคะ อร่อยแล้วก็จะมีนะผักสดเช่นกันค่ะนะคะ ผักใส่ได้ไม่เยอะมันล้นจานค่ะเพื่อนนะคะ เดี๋ยวกินกับข้างนอกกันแล้วกัน เมนูสเต็กพอล่าวันนี้พอล่าก็จะกินกับข้าวเหนียวนะเพื่อนพอล่านะ <laughs> กินนะเหมือนเนื้อย่างเลยเพื่อนแต่นุ่มนุ่มมากเลยนะคะ สเต็กก็สีสันออกมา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 ทานด้วยกันนะคะเพื่อนก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพอล่าเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะเพื่อนนะคะ ถ้าชอบพอล่าก็กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe please. Thank you for watching my video. See you next video. Bye bye. สวัสดีค่ะ